นี่เห็นไหม เขียวดีมากเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่อันนี้ต้นเดียวนะ นะครับ ลูกลูกเยอะมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ปลูกไว้หลังบ้านนะครับท่านผู้ชมลูกดกมากนะครับ มะนาวไม่ต้องซื้อเลย นะครับก็มีกินตลอดปีนะครับเราปรับปรุง ปรับสภาพดินเพียงครั้งเดียวเองนะครับ ครั้งเดียว แล้วก็เขาจะนะครับก็มีหลายรุ่นก็ต่อเนื่องกันใช้วิธีการปรับปรุงดินแล้วก็การแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นนี้ก็ใบเต็มเลยนะครับ นี่เห็นนะ นี่เหมือนกันก็ติดลูกติดอะไรแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม ลูกเบลอเลยนะครับ นี่ นี่ตรงนี้เห็นนะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะ อันนี้ก็ติดดอก นะ โดนยางมะม่วงนะอยู่ใต้ต้นมะม่วง ก็ไม่สวยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราเน้นที่ผลผลิตของพืชนะครับ นี่ เนาะ นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ อ่านี่นะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นมะเขือพวงนะครับ ออกดอกแตกยอด นะครับต่อไปก็จะให้ลูกนะครับมะนาวให้เรา นี่ครับออกลูกเยอะเลยทีเดียวครั้งเดียวนะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกต้นนะครับท่านผู้ชม นะครับแต่เราต้อง แต่งกิ่งให้ทันนะครับ นะครับ นะครับ นี่ก็เป็น สนิมนะครับ นี่เป็น เหมือนกันนะครับแต่สังเกตสีผิวพอเรา นะครับใส่ สารปรับปรุงดินของเรานะครับ โดยที่มี แร่ภูเขาไฟนะครับ เป็นส่วนประกอบหลักนะครับเป็นสารตั้งต้นนะครับ เป็นเคมีนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นแร่ธาตุล้วนๆนะครับ นะครับก็ทำให้เนี่ยสีจางลงเริ่มจะมีเขียวๆขึ้นมานะนะครับ เนี่ยเป็นความมหัศจรรย์มากนะครับ ให้ธรรมชาติดูแลกันเองนะครับ นะครับ นี่นะครับก็ให้ดูอย่างนี้ก็จะเป็นทุกต้นนะครับ นี่ ออกมาอย่างนี้นะครับแต่งกิ่งให้ทันนะครับ อ่ามาดู นะครับ นี่ครับแตกยอดกัน ครับถ้า นี่นะครับก็สารปรับปรุงดินนะครับ ก็ ท่านใดนะครับสนใจสินค้านะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม สอง หก สี่ หก สี่ ศูนย์ หกนะครับหรือว่าทางช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียง แอดไลน์เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนใจด้านของสินค้านะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายนะครับไม่จำกัดอัตรานะครับรับทั่วประเทศนะครับ ก็ยินดีนะครับอันนี้เราให้ดูเฉพาะมะนาวนะครับ ให้ดูเฉพาะมะนาว นะครับ หรือคอมเมนต์ด้านล่างนะครับอันนี้วิธีประหยัดต้นทุน นะครับ ก็ราคา ทั่วไปก็ สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทต่อกระสอบกระสอบหนึ่งก็ห้ากิโลนะครับ ห้ากิโลอันนี้เป็น ราคา ทั่วไปนะครับราคาทั่วไปแต่ถ้าเป็นสมาชิกก็ตกกระสอบละ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชม นะครับสนใจก็ทักเข้ามานะครับผม ครับ สำหรับ คลิปนี้ทางช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงก็มีเพียงเท่านี้ครับอะไรมีอะไรดีๆก็มาแลกเปลี่ยนกันเนาะ ครับก็ทักกันเข้ามานะครับ หากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับ คราวนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ